Super bird หัวใจของนก Super sus หัวใจของ Among Us Super bird หัวใจของนักสู้ Super Among Us หัวใจของการฆ่า Super bird หัวใจแห่งการกิน Super melon หัวใจของแตงโม Super lime และ Super penguin หัวใจของนักสู้ นักที่วิ่งเร็ว นักบินได้ และนักว่ายน้ำ